89.2 อุณหภูมิ 89.2 CPU GPU NPU กินไฟอยู่ 8 วัตต์ 3.73 โวลต์ 2.1 แอมป์ 2.0 2.1 อุณหภูมิ 89.1 นี่น่าจะเป็นอุณหภูมิที่อยู่ภายใน GPU อุณหภูมิ CPU ด้านใน อุณหภูมิที่ระบายความร้อนอยู่ที่ 29 องศา อุณหภูมิจะร้อนอยู่ประมาณ 88 89 89 องศา ส่วนอุณหภูมิหน้าจอ อุณหภูมิหน้าจอที่มันร้อน ความร้อนผ่านนำออกมาจาก CPU จะอยู่ประมาณ 29 องศา